ต้องให้นานุชก่อน
มาแล้วค่ะ
เออ
เอายก
ให้ใครก่อนแม่
เออป้าป้าป้า
ไว้ตรงนั้นทำไมคะ
มันจะหกเปื้อนมันยังบ้าน
มันรถบ้านมันเอียงค่ะคุณป้าคุณแม่
เอามามา
เอามา เจ้านายทำเอง
อะไรอ่ะ
นั่งเรียงคิวอย่ามา ขโมยซีนแม่
ใบบัวคนสุดท้าย
แล้ว ทำไมอ่ะ
พี่นายต่อนะนุช
เพราะว่าด้วยเป็นพี่
ปีใหม่ไทยค่ะรดน้ำดำหัวพ่อกับแม่ขอให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุข
วันปีสงกรานต์วันสุดท้าย
อโหสิกรรมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่ากายวาจาใจที่ลูกมีต่อพ่อกับแม่แล้วก็ป้าด้วยค่ะ
โห
แล้วก็ ขอให้อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะ
ไม่ขอให้แม่ด้วยเด้อ
แข็งแรงแข็งแรงอยู่แบบแข็งแรงอยู่แบบแข็งแรง
ไม่อยู่ให้แม่ไม่ให้ขอให้แม่มึง
ทุกคนสามพรเนี้ยสามคนเลยค่ะ
จ้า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 
ให้นานุชก่อน
อานรถ
เฮ้ย
ล้างเท้าดิ
ให้ลูก ลูกให้หลานไม่ได้ดูตัวอย่างมั่งก็มันพูดมั่ง
ปีใหม่สงกรานต์ รดน้ำ พ่อแม่ป้าขอให้มีความสุขมากๆอายุยืน โรคภัยที่มีอยู่ก็ขอให้เบาๆลงบ้าง
ให้หาย
มันไม่หายหรอกค่ะ
มาเจ้านายมาเด้อ
ใครก่อน
มา
เจ้านายจะลงเจ้านายมา
ใครก่อน
เร็วๆ
อยากให้น้องสอนบ้างอ่ะ
เอา มา
ไม่ต้องเอาดอกไม้มาหมด
ไม่นะ
ไม่ต้องเอาเยอะลูก
สิเอานิดเดียวสิลูก
เปียขาเปียขา
เดี๋ยวเปียกขาลุกขึ้นมาก็ได้ลูก
เอาทีละนิด
ลุกขึ้นมา
แขนเสร็จแล้วก็ตักใหม่ใส่ขา
ลุกขึ้นมา
บอกสิบอก
เจ็บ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 
ตักให้มันทีละ
ตักทีละนิดตักที
คนทีละคนน่ะ
ทีละคนอย่าเอาเยอะ
ละนิดใส่แขน ตักนิดเดียวใส่มือกุ้งก่อน
เอานิดเดียวเออเอาแค่นั้นแหละเอาลุกขึ้นมา
ลุกขึ้น
เออเก่งลูกเก่ง
แล้วก็ล้างเท้าให้อากุ้งด้วย
เบาๆส
เอาเอา
ิ
ล้างเท้าให้อากุ้งด้วยเหมือนที่แม่ทำล้างเท้าเอามือถูถูด้วย
โอ้โห
เอาเต็มเลย
เอาเผื่อน้องด้วยลูก
ไม่ต้องเต็มหรอก
ไม่ต้องเก่ง
เผื่อน้องให้น้องด้วย
เนี่ย
เอาตักไปเดี๋ยวเอามาเติมได้อ่ะใส่ยายให้ยายจ๋าพูดด้วยขอยายจ๋ามีความสุขครับ เท้าด้วย
ครับ
ขอให้ยายจ๋าแข็งแรงครับขอให้ทุกคนสามคนแข็งแรงครับ
ดอกไม้ติดเท้ายายจ๋า
อ่า
ให้น้องด้วย
ล้างเท้าด้วยล้างเท้าให้ทุกคนเลยเอามือถู
น้องมาน้องมา
ไปด้วยยังไม่ล้าง
ถูเท้าให้ทุกคนเลย
ล้างเท้าด้วยล้างเท้า
เท้าเลย
อ่ะเดี๋ยวยังไม่ได้ล้างเท้าเลยอ่ะไหว้ไหว้เท้าเหมือนที่แม่ไม่ใช่
โอ้ ย
ไหว้ไหว้ไปที่เท้าสามคนเลย
ดอกไม้ติด
กราบกราบเลยค่ะ
กราบกราบไปที่เท้าทุกคนเลย นั่นแหละ
ไม่เอาแล้วตัวเปียก
ตามน้อง อ่ะเข้าบ้านไปร้อน
ถ้าเอาเยอะทีละนิด
อย่าไม่ต้องเอาเยอะลูกเอาครึ่งเดียว
อย่าเอาเยอะลูก เอาครึ่งเดียวเออ
ใส่มือก่อน
ใส่มือก่อน เออ
ลาดอย่างกับอาบน้ำวัวน้ำควายเลย
โอ้ยมีอยู่แล้วค่ะ
ใบบัวใบบัวลาดตัวยายจ๋าเลย
เออลูก
เออขอให้มีความสุขค่ะโอ
ใบบัว
ไม่บอ้กยายจ๋าบ้างเหรอ
ก็ยังไม่ได้ทำเลยว่า แม่เล่บอกว่าล้างตัว
ลาด
ลาดตัวยายจ๋าเลย
ลาดใส่ตัวใหญ่ๆเลย
ไม่ได้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ได้ไม่เอายายอาบน้ำแล้ว
อ้าวไม่พูดเลย
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้รัฐบาลเขาไม่ให้ใช้เขามีโควิด
จ้าเข้าใจจ้ะลูก
ปีนี้ปีหกสงกรานต์ปี 63 มีโควิดเป็นโรคโควิด
ขอให้หลานพูด
กำลังระบาดหนัก เขาไม่ให้เล่นน้ำสงกรานต์
อ่า อ่า
แต่เรายังมีพิธีประเพณีเดิม
อยากเล่นสงกรานต์
แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วลูกเอ้ยหลานเอ้
ได้
อยากเล่นสงกรานต์
ย
เอามีอยู่แค่นี้เอาเออมีอยู่สองหน่อ
เออ มีอยู่สองตัวมีสองตัวนี่แหละ
กอดด้วยค่ะไปกอดทีละคน
ก็บอกมันมีตัวเมียกับตัวผู้อย่างเนี้ย
ไหมอยากกอดเหมือนน้องไหม
ขอบใจนะลูกหลานเอ
ไม่อะกลัว้แผลตัวเองอะ
ยนะลูกนะก็ขอ
อ๋อกลัวแผลโดนน้ำโอเค
ให้ ใบบัวหายจากโรคภัยไข้เจ็บเลยให้หมอรักษา
อ๋อเหมือนกันนะลูกนะ
ทำไมไม่เอานะกลัวแผลตัวเอง
ไม่
ไม่ยายจ๋า
ไม่โดนไม่โดนไปให้ยายจ๋าให้อากุ้งก่อนหน่อยยาย
นั่นลูกเอาก่อน อ่ะ
นู่นนะมันก็เดินเข้ามาพวกยายจ๋า
จ๋า ถอยหลังไงถอยหลัง
ไม่ให้ซูมยายจ๋าไม่ให้
แล้ว
เดินถอย
ซูม
อากุ้งรอด้วย
หลังเดินถอยหลัง
ตากุ้ง
เห็น
เดินถอยหลัง
สะบัดสะบัดใส่หลานหน่อย
เดินถอยหลัง เดินถอยหลังไงเอออ่ะยายจ๋ายายจ๋าเดินถอยหลังไปละ
โอ้ย ให้ยายจ๋าจงมีแต่ความสุขความเจริญเหมือนกันนะลูกนะทั้งสองคนเลยนะ
มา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 ลูกมามา
มาให้อากุ้งให้อากุ้งใส่น้ำมนต์ให้
ลูก
ให้
มีแค่นิดเดียวอะไม่เห็นมีเลย
ยายจ๋า
มีให้กุ้งใส่น้ำมนต์ให้ให้ยายจ๋าใส่น้ำมนต์พรมน้ำมนต์ให้
ใส่มา ขอให้โยมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะลูก
เอาดอกไม้มา
มาใบบัวก็ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะลูกนะขอให้หมอ
ยกมือไหว้ไว้ไอ้บัวยกมือไหว้ไว้
ยกมือยกมือด้วยลูก
พนมมือ
รับด้วยรับพรรับพร
ขอให้หมอเขา
รับพรยายจ๋ารับพร
รักษาให้หายเร็วๆ
แม่จ๋า
เวลายายจ๋า
ให้แข็งแรงแข็งแรงนะลูกจ๋าแข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะจ๊ะ
บนหัว ดูบนหัวก่อนมีอะไร
อย่าเจ็บ
จ้าจ้า
ติด
จ้า
จ้า
ได้
จ้า
จ้าจ้า มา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 ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อาตาใหญ่ๆมากให้ยายใหญ่อวยพรมั่ง
อย่ารถถึงตรงนี้
เออใหญ่ใหญ่ร้อน
เอาออกก่อนดีกว่า
สุขภาพแข็งแรงลูก เรียนหนังสือเก่งๆหัวสมองดีๆใบบัวก็เหมือนกันลูกโรคภัยไข้เจ็บต้องหายไปนะลูกนะ
นะมาใส่นี่ก่อน
อ่ะ เสร็จเรียบร้อย
มา
ไปเอาดอกไม้
นี่แหละหัวแฉะเลยลูก
บ๊ายบายค่ะมาบ๊ายบายกล้องกันหน่อยเร็วบ๊ายบายสงกรานต์63ค่ะบ๊ายบาย